กลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการรับมือกับสถานการณ์โควิดคือ อย่าไปติดโควิด เราก็ทำตามคำแนะนำในการปฏิบัติตัวในแบบ New Normal แต่ถ้าบังเอิญเราดูแลรักษาตัวดีแล้ว แต่ยังไม่ติดมา ยังรอเตียงอยู่ หรือคนใกล้ตัวติดมาแล้ว คนข้างบ้านติดมาแล้ว ผลการตรวจเรายังไม่ออก หรือว่าผลการตรวจครั้งที่หนึ่งบอกว่าเรายังไม่ติด รอผลการตรวจครั้งที่สองครั้งที่สาม เรารู้สึกกังวลใจ ลองเช็คสุขภาพปอดทุกวันด้วย Pulse Oximeter หรือเครื่องตรวจวัดออกซิเจนในกระแสเลือด เพราะหมอบอกว่าโควิดส่งผลต่อการทำงานของปอด ทำให้ปอดไม่สามารถส่งผ่านออกซิเจนไปในกระแสเลือดได้ ภายนอกอาจจะดูปกติ แต่อาจจะเกิดภาวะการขาดออกซิเจนในกระแสเลือดโดยไม่รู้ตัว พี่ที่เป็นหมอที่รู้จักกันแนะนำว่าควรจะมีเครื่องนี้ไว้ใช้ จะมีประโยชน์ เพราะเพื่อนของเขาที่เป็นคนไทยที่เป็นหมอที่ทำงานอิตาลี ซึ่งเป็นโดนโควิดเลยแนะนำมา วิธีการก็แค่เสียบไว้ที่ปลายนิ้วและอ่านค่า แต่มันจะใช้แทนการตรวจโควิดได้เลยเหรอ คนที่เป็นโควิดก็จะมีอาการอย่างที่เรารู้กันว่า จะเป็นไข้ไอแห้งอ่อนเพลีย จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ตรวจแล้วพบว่ามีอัตราออกซิเจนในกระแสเลือดต่ำ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ Pulse Oximeter มาใช้แทนการตรวจโควิดแบบที่ทำทำกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้ แต่สำหรับคนที่ตรวจแล้วปรากฏว่าเป็นโควิด แต่ยังรอเตียงอยู่ หากว่าเราใช้เครื่องนี้ตรวจสุขภาพตัวเองทุกๆวัน ก็จะได้รู้ว่าเราอยู่ในภาวะวิกฤต ต้องรีบขอความช่วยเหลือทางการแพทย์โดยด่วนแล้วหรือยัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีปัญหาการขาดออกซิเจนในกระแสเลือดอย่างเช่น คนเป็นโรคหัวใจ คนสูบบุหรี่จัด คนน้ำหนักเกินเป็นต้น แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยว่าควรจะมีเครื่องนี้ติดตัวไว้ แต่อย่างที่บอกว่าคนติดโควิดทุกคนไม่ได้หมายความว่าต้องมีอัตราออกซิเจนในกระแสเลือดต่ำ เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตอาการอื่นๆร่วมด้วย อย่างเช่น ถ้าหากว่ารู้สึกว่า ไอเยอะๆ แน่นหน้าอกแล้ว หายใจไม่ค่อยออกแล้ว หรือมี ปากคล้ำ เล็บเริ่มคล้ำ ถึงแม้ Pulse Oximeter ยังบอกว่าอัตราออกซิเจนในกระแสเลือดเรายังปกติอยู่ เราก็อย่านิ่งนอนใจ เราต้องรีบขอความช่วยเหลือทางการแพทย์โดยด่วน การทำงานของเครื่องนี้มันจะวัดอยู่สองอย่าง คือ Pulse หรืออัตราการเต้นของหัวใจ และ เอส พี โอ ทู หรือค่าความเข้มข้นของออกซิเจนในกระแสเลือด หรือความอิ่มตัวของออกซิเจนในกระแสเลือด ถ้าหากว่าเราเดินเร็วๆมา หรือเพิ่งขึ้นบันไดมา สองชั้น สาม ชั้น ก็ให้นั่งพักก่อนสัก สองถึงสาม นาที ให้มั่นใจว่าอัตราการเต้นของหัวใจปกติก่อน พอเราหนีบมันไว้ที่นิ้วแล้วก็ดูว่าอัตราการเต้นของหัวใจมันปกติเหมือนกับที่เราเคยวัดหรือเปล่า สำหรับค่า เอส พี โอ ทู ก็ดูง่ายๆว่าถ้าหากว่าเกิน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าปกติ สำหรับคนที่ตรวจแล้วค่าอยู่ในช่วง เก้าสิบสอง ต่ำลงไปถึง เก้าสิบ ต้องระมัดระวังมากๆ และถ้ายิ่งค่าต่ำกว่า เก้าสิบ ต้องรีบขอความช่วยเหลือทางการแพทย์โดยด่วน คนที่ยังอยู่บ้านก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลแล้วครับ สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการไหลเวียนของเลือด ปัญหากับหลอดเลือด หรือมือเย็นมือซีด ใช้ยาทาเล็บสีเข้มๆ หรือว่าต่อเล็บมา การตรวจอาจคลาดเคลื่อนได้ คนที่ทาเล็บสีเข้มๆ ก็ต้องล้างสีเล็บออกก่อน ให้เราลองวัดกับนิ้วมือข้างหนึ่งก่อนครับ วัดสักสองครั้ง ห่างกันสักครึ่งนาที แล้วเปลี่ยนมือไปวัดอีกข้างหนึ่ง ดูความแม่นยำของการวัด ถ้าหากว่าค่ามันยังไม่นิ่ง ก็ลองดูให้มันนิ่งสักห้าวินาที เรายึดเอาค่านั้นครับ ของที่ขายกันราคาถูกจะมีความแม่นยำไหม ผมลองเช็คใน Shopee ดูปรากฏว่ายอดขาย Pulse Oximeter นี่ขายได้เยอะเหมือนกันนะครับ ขายได้หลายพันชิ้น อาจจะหมายความว่าคนเขาก็รู้เรื่องนี้และตื่นตัวเรื่องนี้กันมาสักพักแล้วแหละ แต่จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นนักกีฬาหรือคนฝึกดำน้ำอาจจะซื้อเครื่องนี้มาด้วยเหตุผลอีกอย่างหนึ่ง แต่ประเด็นสำคัญคือมันมีราคาตั้งแต่ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทจนถึง หนึ่งพัน บาท เราควรจะเลือกซื้อแบบไหน และมันจะมีความแม่นยำแตกต่างกันหรือเปล่า มันมีผลการสำรวจของสหรัฐอเมริกานะครับ ที่เอา Pulse Oximeter ราคาประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทเนี่ยหกยี่ห้อมาลองเทสดู ปรากฏว่า สี่ในหกยี่ห้อไม่ผ่านการทดสอบ เพราะว่ามีค่าความคลาดเคลื่อนมากเกินไป แต่ว่า สอง ยี่ห้อที่ผ่านการทดสอบก็คือ สอง ยี่ห้อนี้ ตัวล่างผมไม่เห็นมีขายในบ้านเรานะครับ แต่ว่าตัวบนผมลองเช็คดูแล้ว มีขายอยู่ใน Shopee ราคาประมาณ ห้าร้อย บาท แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่อยากซื้อตอนนี้ เราก็ลองไปโหลดแอปในมือถือดู search คำว่า Pulse Oximeter มันจะมีแอปที่ให้เราวัดชีพจรโดยใช้กล้องที่ติดมากับโทรศัพท์นี่แหละครับ แต่การวัดค่า เอส พี โอ ทู มันจะมีเซ็นเซอร์ติดมากับโทรศัพท์ในบางรุ่นบางยี่ห้อเท่านั้น หรือสมาร์ทวอทช์บางยี่ห้อบางรุ่น ซึ่งเป็นแบบที่นักกีฬาหรือนักวิ่งเขาเอามาใช้กัน แอปที่ผมเจอเขาให้ทดสอบ เอส พี โอ ทู โดยวิธีการง่ายๆ แบบเดียวกับแบบทดสอบที่เคยส่งต่อๆกันมาทางไลน์นี่แหละครับ ก็คือให้หายใจเข้าไปเต็มที่ กลั้นหายใจไว้ แล้วดูว่าเราสามารถกลั้นหายใจได้ในช่วงระยะเวลาเท่าไหร่ แต่แบบนี้คงช่วยทดสอบในระดับต้นๆได้ครับ คงไม่ได้คาดหวังความแม่นยำอะไร เดี๋ยวเราลองมาใช้แอปทดสอบปอดไปด้วยกันดูนะครับ พอเปิดแอปขึ้นมาเลือกการเทสค่าออกซิเจน จะมีคำอธิบาย กด next แล้วมันจะเริ่มนับนะครับ ทำพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ให้เราหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หยุดกลั้นหายใจครับ ทำตามครับ จนกว่ามันจะหมุนจนครบวง เราต้องกลั้นหายใจอยู่นะครับ สำเร็จ มันจะถามว่าเรากลั้นหายใจจนครบวงหรือเปล่า ถ้าใช่ มันก็จะทำการวิเคราะห์ ซึ่งผลจะออกมาแบบนี้ครับ คือถ้าเราสามารถกลั้นจนครบวงได้ แสดงว่าค่าความเข้มข้นออกซิเจนในเลือดเราอยู่ในค่าที่ถือว่าปกติ ข้อสรุปสำหรับ Pulse Oximeter เราควรจะมีติดบ้านไว้ เพื่อใช้ประโยชน์ในการตรวจเช็คสุขภาพของตัวเองและคนในบ้านทุกวัน สำหรับรุ่นหรือยี่ห้อที่เราจะเลือกซื้อ เราลองดูรุ่นหรือยี่ห้อที่มีผลการรีวิว มีผลการทดลองใช้ เป็นยี่ห้อที่เชื่อถือได้ เราจะได้ไม่เสียตังค์ฟรี และผลการวัดจะได้ไม่คลาดเคลื่อน และข้อ สาม เราต้องดูอาการอื่นๆร่วมด้วยนะครับ อย่าถือเอาค่าวัดจาก Pulse Oximeter อย่างเดียว จบครับ ทุกคนอยู่กันอย่างไม่ประมาท ดูแลตัวเอง ดูแลกันและกัน และระลึกไว้อยู่เสมอว่ากลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการผ่านพ้นสถานการณ์โควิดนี้ไปได้คือ อย่าติดโควิด